สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสั
บ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
พี่ตู่และอิงพรนะครับพี่อ้อมพี่สารัตน์แล้วก็พี่อ๋อ
มีสาระ
อินคาครับ
อินคา
ชานะครับ
ครับ
วันนี้ครับกับงานศิลปินไม่ทิ้งกันครับจากสี่ครับ
สี่ ครับ
ครับให้กับพี่
เล่าที่มาที่ไปของการจัดงานครั้งนี้
การจัดงานครั้งนี้มันต้องมาตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งเลยนะครับเราก็ช่วยศิลปินที่ผู้ใหญ่หลายๆท่าน
ที่มาสิ
ที่มา
ที่มาคือว่าพี่เนี่ยเป็นคนช่วยศิลปินเลยไม่บอกใครตอนนี้ไปหาพระพระท่านบอกว่าการทำบุญน่าจะบอกทานคนให้มาช่วยกัน ก็เลยเกิดเป็นครั้งที่หนึ่งขึ้น
เราก็เลยจัด ซึ่งจัดมาครั้งนี้เป็นครั้งที่4นะครับที่ร้านจับแพะชนแกะอยู่ตรงราชพฤกษ์ถ้าเกิดวันนี้ใครดูตรงนี้ถ้ายังว่างเราอยู่ถึงเที่ยงคืนนะฮะมาร่วมบุญร่วมการสนุกสนานฟังดนตรีหลายๆท่านเลยมีผมมีอ้อมมีอ๋ออินคามีวง
พี่ชูวงชัย
ชูวงชัยชูวงชัยอยู่ตรงนี้
อุ้ยพี่ชูด้วยพี่ชูด้วยมาด้วยครับ
เอาพี่ชูมาสิ พี่ชู
เชิญเลย
ทำเป็นเล่นไลน์เฉยเลย
อันนี้เป็นเกสพิเศษที่ผม
พี่นั่งเรียบเลย
เป็นมุกต้องมาทีหลังนะฮะ
สวัสดีพี่ชูด้วย
ชูวงชัยนะครับที่เป็นเจ้าของอัลบั้มเพลง
จากเธอมาใช่ว่าไม่รัก
ครับครับผม แล้วก็มีหลายท่านเลยอยู่บนเวทีนี้ก็จะเป็นพิซซ่าหมาวอนะครับกำลังร้องอยู่นะครับแล้วก็จะมีพี่เหมาวงชาตรี พี่ตู้ดีเล็กแต่พี่ตู้ตอนนี้อยู่พัทยาแกบอกว่า
พี่ชูอยู่พัทยาอาจจะมาไม่ทัน
พี่มาจะไม่ทันเท่าไหร่เสียงพี่ก็จะ
อ๋อคุย
พี่ไม่แน่ใจจะมา
บิลลี่
บิลลี่โอแกนบิลลี่เนี่ยจะมาประมาณทุ่มครึ่งนะครับ
พี่บิลลี่กระท้อน
บิลลี่กระท้อน
วงคันนาก็เคยถ่ายอะ
แล้วก็โอคีรีบูล
พี่หมูสเตทเอ็กเพรส
หลังนานา
ฟรีเบิร์ด
ซีเบิร์ด พี่ประวิทย์
ประวิตร
ใครเยอะจับไม่ได้
ก็มี สินเจริญบราเธอร์
สินเจริญบราเธอร์สินเจริญมาประมาณ
อ๋อใช่
สามทุ่มครึ่ง
แล้วมีวงสเวปร็อก
สเวตล็อก
เป็นลอฟเหรอลอฟ
ล็อก
ร็อก
ครับแล้วก็
แล้วก็พี่รัฐสอนระเบียบ
พี่รัฐไม่มา
พี่รัฐไม่มา
แค่นี้มันก็จะเต็มแล้ว
ติดงาน
ครับผมไม่มี
ก็ประมาณนี้หลายๆคนหลายๆท่าน
ให้คุณอ๋อพูดบ้าง คุณอ๋อนี่มาทุกงานเลยนะคะช่วยทุกงานเลย
ไพโรจน์สอนมีบุตรด้วย
ไพโรจน์
ไม่มาเพราะว่า
ไม่มาเที่ยวนี้
พี่โอเขาติดงานแล้วก็พี่เอ๋เขาจะต้องมากับพี่โอก็เลยขออนุญาตมาครั้งหน้าด้วยกัน ครับผมครั้งหน้าเราก็ว่าจะจัดว่านะฮะว่าจะจัดที่ประมาณโรงแรมเอเชียนะครับแต่ว่าอันนี้ดู
ครั้งห้า
เดือนอีกทีหนึ่งประมาณปลายปีนะครับ นะฮะ
ครับผมแล้วก็ พี่ออกมาร่วมทุกครั้งไหมครับหรือว่า
มาทุกครั้งครับ
มา
มาทุกครั้งครับ
ช่วยทุกครั้งเลย
มาช่วยทุกครั้ง
ครับผม พร้อมเสมอครับบอกมานี่มาเลยครับ
บอกเล่านิดนึงคือที่เลื่อนมามีสาเหตุอะไรยังไง
อ๋ออันนี้ขออุบอิบดีกว่านะฮะ <laughs> พูดไปเดี๋ยวก็จะอันนี้นิดนึงนะฮะแต่ไม่เกี่ยวกับเราแล้วกันเอาไปว่าไม่เกี่ยวกับเราแต่ว่ามันเป็นเหตุ
เกี่ยวกับสถานที่
สถานที่อาจจะมีปัญหาอะไรกันเนี้ยเราก็เลยเราไม่ได้เป็นเจ้าของสถานที่บางครั้งตอนที่เขาบอกเนี่ยมันจะช้าไปนิดนึง ช้าหมายถึงมันเร็วสำหรับเรามาก 5-6 วันเนี่ยผมเปลี่ยนไม่ได้ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นที่นี่เราคุยกับคุณทัศน์ครับคุณทัศน์บอกพี่คุยกันตั้งแต่ ผมคุยกับคุณทัศน์ไว้ประมาณเมื่อตอนที่ร้านเนี้ยยังเป็น open air อยู่นะฮะแล้วก็พี่ทุยเนี่ยเป็นคนบอกเอ้ยตูไปจัดที่นี่เลยร้านจับแพะชนแกะ
ยังคิดถึงพี่ทุยรำลึกถึงพี่ทุย
แล้วก็ พอวันนี้เราก็พอเลื่อนงานมาเราก็นึกถึงเอ๊ะเราจะจัดร้านไหนดีมันนึกถึงคำพี่ทุยเอ้ยตูไปจัดที่ร้านจับแพะชนแกะเหมือนพี่ก็มากระซิบข้างหูอย่าลืมนะเว้ยร้านจับแพะชนแกะอะไรเงี้ยเราก็เลยมาคุยกับคุณทัศน์คุณทัศน์บอกว่าเขาจำได้คุณทัศน์บอกว่าผมจำได้พี่ทุยเนี่ยมาคุยกับผมไว้ว่าจะทำคอนเสิร์ตการกุศลซึ่งที่เนี้ยส่วนมากแล้วน่าจะเป็นครั้งแรกนะฮะที่จัดการกุศลนะครับ
ครับผมแล้วก็
ก็ต่อไปก็จะมีบ่อย
ขอบคุณที่นี่ด้วย
ครับแล้ว
ไม่
ๆขอบคุณสถานที่มากนะฮะขอบคุณคุณทัศน์นะครับขอบคุณทีมงานทั้งหมดขอบคุณข้าวนะครับที่อร่อยมากเลยนะฮะ
แล้วก็
แล้วเราจะจัดแต่คอนเสิร์ตเพื่อคนเจ็บแต่ว่าเราจะต้องจัดคอนเสิร์ตเพื่อศิลปินของพวกเราบ้างนะ
ก็มีบางท่านก็ที่
อย่าฟรีบ่อยนะ
ที่แล้วศิลปินไม่ทิ้งกันเนี่ยเดี๋ยวรายได้แล้วก็หักค่าใช้จ่ายเลยใช่ไหมครับคือ
ใช่ใช่
จะมอบไปช่วยใครบ้างครับ
ครั้งนี้จะมีครูสุรพลธนบนิกนะครับแล้วก็พี่ดอนสอนระเบียบพี่ดอนสอนระเบียบเนี่ย อันนี้ก็คือช่วยกระจายข่าวนิดนึงพี่เขาเนี่ยติดเตียงนะครับแต่เขาบอกว่าเขาขอแต่คือเขาเป็นคล้ายๆหมายเหตุนะถ้าเกิดเขาได้เงินตรงนี้มาเขาจะเอาเงินไปบริจาคให้วัด
ให้วัดพระบาทน้ำพุ
วัดอะไรก็หลายวัดอะไรเงี้ยประมาณว่าเขาคือว่าผมอยากจะ คล้ายๆว่าเป็นข้อคิดของผู้ป่วยที่อยู่ในประเทศไทยนะครับว่าอย่าท้อแท้กับชีวิตนะครับพี่ดอนเองเนี่ยถึงแม้ว่าเขาติดเตียงแต่เขาไม่ท้อถอยเขายังมีกิจกรรมที่จะทำคือทำอะไรให้ สังคมอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยคิดอย่างพี่ดอนนะครับใครที่มีฐานะดีๆบริจาคช่วยผู้ยากไร้
ไม่เดี๋ยว เข้าใจละ
อะไรประมาณนี้
พี่ชูพูด
อาจจะเย็นๆครับใจเย็นๆนะฮะ
แล้วหลังจากงานนี้จบลงเนี่ยช่องทางบริจาคจะต้อง
เอาต้องเรียกไปเป็นพิธีกรนะ
บริจาคได้จากตรงไหนอะไรบ้าง
อ๋อได้ครับก็โทรมาเบอร์บัญชีนี้เราส่งบัญชีมาแล้วส่งสลิปมาก็ได้นะครับหรือว่าเขียนจดเบอร์โทรไว้ก่อน
เอาอย่างนี้พี่ตู่เอาความจาวทุกคน
095 095 703 6591 นะครับ
ฮะ
หรือ ID Line TU 0957036591 นะครับแล้วก็คุยกันว่าอยากจะบริจาคแล้วก็ให้เขามันต้องส่งสลิปมาผมได้ทราบจำนวนแล้วก็
จะได้ให้
จะมอบให้ครับจะมอบให้กับพี่ดอนหรือว่าพี่กับครูสุรพลอีกทีหนึ่ง
ศิลปินดูว่าเขาส่งมา
แล้วพี่ชูมาร่วมเป็นครั้งแรกนะครับหรือว่าอะไร
โอ้โห
ครั้งนี้ครั้งที่3นะครับ
ครั้งที่สามเนาะวันนี้ได้เพลงอย่างเพลงเมื่อกี้พี่จะได้ฟังพี่ร้องไหมครับ
ครับ แน่นอนครับเชื่อว่าไม่รักครับครับ
แน่นอนแน่นอนเพลงโปรดเพลงโปรด
ก่อนจากก็
ครับผมแล้วก็แล้วอย่างพี่ที่เหลืออย่างพี่วันนี้พี่อ้อมจะร้องเพลงอะไรบ้างครับ
อะไรคะ
ชอบร้องเพลงอะไรบ้าง
ร้องเพลงอะไร
วันนี้ร้องเพลงอะไรบ้าง
อ๋อ ร้องเพลงค่ะ
เพลงอะไร
อ๋อ Like a Prayer กับจิวกันทางบอยบอก
แล้วก็ร้องเพลงของครูสุรพลธนวนิกครับก็ต้องขอบคุณครูเขาด้วยที่มอบเพลงมาให้
โอ้ลืม ลมรัก
มาให้ร้องกันในงานคอนเสิร์ตของผมก็มีเพลงโอ้รักนะครับแล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งคือรักไม่รู้ดับ
จะมีเพลงไหมอินคอร์สจะทำ
นะครับ
Dead air แล้ว
มีครับมีครับมีครับ
ให้พี่ชูคุยกันนะมัน
รัก
dead air แล้ว
แม็ก
แล้วก็
ครอส
ส่วนพี่ชูก็
เขาบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
พี่ชูก็ทุกวันนี้
มัน dead air แล้ว
โอเค
ยังเล่นดนตรีอยู่รับงานเพลง
ยังเล่นอยู่ครับ
ครับผม
แล้วก็ยังทำวงอยู่ครับมีวงชาย
คุณยังไม่ถึง
ยังวงชายยังรวมตัวกันอยู่
ครับ
แต่ว่าเป็นเฉพาะกิจ
ก็ ยังไงก็รับงานอยู่เรื่อยๆครับแล้วแต่
ครับ ครับผมแล้วก็พี่ชูแบบว่าแต่ตอนนี้ไม่แสดงแล้วแสดงละครเลย
ผมไม่แล้วครับนะ
แบบ
แล้วก็
นี่ก็เป็นอดีตพระเอกช่องสามนะ
แบบพอดีกันอ่ะ ใช่ จะพอดีกันอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีวงการ อะไรนะทีวีอะไรติดต่อมาเลยเหมือนกัน
อืม
แต่บางอย่างบางทีบางรายการทีเอเกมโชว์อะไรต่างๆติดต่อมาบางทีเราก็ดูแล้วเราไม่ค่อยเหมาะแล้วก็เลยไม่ค่อยได้รับอะไรในตอนนี้ครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม ส่วนพี่ออกก็ยังทำงานเพลงเหมือนกัน
ก็เหมือนเดิมครับเล่นประจำครับหลายวงครับมีหลายวงเลยตอนนี้มีเขาเรียกนะอ๋อร้อยวง
เล่นดนตรีมากกว่า
เล่นที่ไหนบ้าง
เล่นดนตรีครับเล่นดนตรี
ที่ไหนบ้าง
ที่ไหนบ้างครับ
ครับ
เล่นที่ไหนบ้าง
ก็ตอนนี้เล่นกับวงแทร็กที่ แซบอินดี้ครับบางนากับเลียบด่วนครับ ครับอันอื่นก็จะเป็นพวกเป็นแบบเขาเรียกงานอีเวนต์จ้างมาก็ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าพี่เป็นคนดนตรีที่หลายคนไม่ทราบว่าพี่อยู่ตั้งแต่ยุค 80 แล้วนะ
ครับครับ
นานมากตั้งก่อนอินคาอีก
ใช่ครับ
ทีนี้แต่พี่จะมีแบบโปรเจกต์ที่แบบเดี๋ยวนี้ศิลปินไม่ไร้วัยแล้วฮะคือใครก็อาจจะทำเพลงดังมาได้โดยที่ไม่ต้องเป็นเด็กๆก็ได้
ใช่ใช่ใช่
พี่มีโปรเจกต์ที่จะแบบทำเพลงออกเพลงแต่งเพลงใหม่ร้องเพลงเข้าห้องอัดอย่างนี้ครับพี่
มีเพื่อนสนิทครับมาคุยอยู่ว่า เขาว่างๆอยู่เขาก็เลยอยากทำอะไรเงี้ยก็เลยหาศิลปินแล้ววันหนึ่งพอดีก็ได้คุยกันอยู่แบบเฮ้ยเมื่อวันก่อนเพิ่งไปร้องเพลงมาว่ะพอดีน้องมันไม่ว่างก็เลยร้องไปสองเพลงร้องเพลงอะไรก็เลยร้องให้เขาฟังอะไรเงี้ยเขาบอกเฮ้ย มึงเอาหน่อยไหมอะไรเงี้ย บอกหัวเออเอาหน่อยไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบงั้นลองเขียนเขียนมาเอาหมายถึงว่าจะลองทำอัลบั้มหน่อยไหมเขาจะเขียนเพลงให้
เอาอะไรฮะ อ๋อครับผม
ครับผม
อ๋อร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมครับครับ
จะได้แบบว่าติดตามกัน
มัน erotic มากเลยนะฮะคุณอ๋อพูด erotic มากเลยอะ
แค่เผื่อจะได้ติดตามกันเร็วๆนี้ไหมครับพี่
อีกสักพักหนึ่งมั้งครับอีกสักพักหนึ่งครับครับ
ส่วนพี่พ่องานครับพี่ พี่ตู่ก็ตั้งแต่นอกจากโปรเจกต์นี้พี่ตู่แบบมีร่วมวงหรือว่าอะไรไหม
อ๋อผมทำวงเป็นจริงๆพี่เหมียวก็ชวนมาทำวง MIT นะครับแต่ว่าพี่เขาตอนเนี้ย เพลงก็ยังไม่เสร็จก็จะเป็นเพลงแนวลูกทุ่งแต่ผมทำของผมเนี่ยทงกับมือเบสคือเราตั้งชื่อว่าวง TP2 นะครับตอนนี้ก็ออก YouTube ไป1เพลงแล้ว
มี แปลว่าอะไรอะ TP
TP2 ก็ตู่แล้ว P ก็คือเปิ้ลแล้ว 2 ก็คือ2คน
อ๋อ
<laughs> ทีตู่เปิ้ล2เอาง่ายๆนะฮะไป TP2 นะฮะ
อ๋อ
จำง่ายๆมีแค่2คนนะครับ แล้วก็เราทำเพลงชื่อว่าแฟนใครแฟนฉันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะร้องด้วยแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือไม่มีก็ไม่มี
อ่า
นะครับบางคนบอกเอ้ยไม่มีก็ไม่มีก็คืออะไรก็คือไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่มีก็คือต้องปล่อยวางนะครับเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะชอบเขาเราอาจจะรักเขาแต่ว่าเขาก็
ไม่มีคืออะไร อ๋อ ไม่ได้
ในเนื้อเพลงก็บอกว่าหากเธอต้องการเดินไปกับเขาจูงฉันไปทิ้งดีกว่าอะไรอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะฮะ
นี่ โอเค
ครับผมก็
ก็เหลือ
แล้วแต่ทุกโปรเจกต์ครับในโปรเจกต์นี้แล้วก็หลายโปรเจกต์จะมักจะเห็นพี่ตู่
ครับ
พี่อ้อม
ครับแต่ว่าในเพลงนี้ในงานนี้ผมก็จะร้องเพลงของครูคือครูสุรพลด้วยคือเพลงโอ้รักเดี๋ยวจะร้องกับชูด้วย
ครับมีโปรเจกต์เพลงพี่อ้อมไหมครับพี่อ้อมได้ออกเพลงใหม่อะไรอย่างเงี้ย
นะครับแล้วก็ อ้อมมันก็จะออกเพลงชื่อค่ำคืนนะครับค่ำคืนก็ออกมาประมาณ
อืม
6-7 เดือนแล้วนะครับแล้วก็จะมีลมรักเนี่ยก็ออกลง YouTube เหมือนกัน
เพลงค่ำคืนจะเป็นเพลงใหม่
เป็นเพลงใหม่ครับครับเป็นเพลงใหม่ก็ซึ่งทำกันนะครับเราก็จะทำเป็นค่ายเล็กๆอ่ะ
ของพี่อ้อมตอนนี้
ก็ไม่เชิงเป็นค่ายนะเป็นบ้านดีกว่า
บ้านบ้าน
หรือจะเป็นค่ายได้แล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
<laughs> เป็นบ้านเล็กๆนะครับ
ครับ
เราก็ทำกันแล้วก็จะมีอย่างเพลงนี้เราไม่ทิ้งกันก็ผมก็จะเป็นคนทำแล้วก็ตอนนั้นจะให้ป้อง backup เขาช่วยดูแลเรื่องไฟไปการ engineer sound แต่วันนี้เราก็น่าจะเป็นเพลงปิดท้ายของรายการนะครับเราไม่ทิ้งกันอาจจะเคยฟังกันบ้างแล้วนะฮะ
ครับแล้วก็โครงการศิลปินไม่ทิ้งกันที่พี่กะว่าจะแบบมีความถี่ในการที่เราจะจัด ต่อไป
ใช่ใช่
กี่เดือนทีหรือว่ายังไง
จริงๆแล้วก็ ถ้าเกิดถี่มากก็คือ2 ครั้ง2 ครั้งต่อปีนะครับถ้าถี่น้อยก็ปีละครั้งนะครับแต่ก็เราก็จะพยายามจัดเรื่อยๆเพราะว่าบางครั้ง
ครับ
เราไม่จัดก็มีคนอยากให้จัดนะครับถึงแม้ว่าบางครั้งมันกระตุ้นมาหรือว่ามีคนเดี๋ยวอยากจะจัดอยากจะช่วยคนนู้นอะไรคนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าคนป่วยเนี่ยบางครั้งเราไม่สามารถจะรู้อนาคตได้ว่าเขาจะป่วยยังไงอะไรเงี้ย
ช่วยคนนู้นช่วยคนนี้
บางครั้งอย่างเช่นพี่แดงเพรสเดนต์เนี่ย จริงๆแล้ว คือพี่แดงเพรสเดนต์ก็คือคนหนึ่งที่เราจะต้องช่วยแต่วันนี้พี่แดงก็ ไม่อยู่กับเราแล้วนะครับไม่อยู่กับเราพี่ก็ไปอยู่สวรรค์แล้วก็ซึ่งเราก็ช่วยเขาไม่ทันแต่ว่าผมเนี่ย คล้ายๆช่วยบริจาคเป็นเบื้องต้นนะฮะให้กับพี่แดงไปแล้วก่อนที่ เขาจะเสียนะครับ
ก็ตรงตามคอนเซ็ปต์ของงานอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ช่วยศิลปิน
ศิลปินไม่ทิ้งกัน
ครับ
เพื่อนๆกันในวงการ
เพื่อนการใช่วงการ
ดีนะเป็นโครงการที่
ครับ
ยังไงจะฝากติดตามแล้วก็ช่องทางไหนบอกให้ด้วยทุกอย่าง
ช่องทาง ครับ
ครับผมก็ถ้าเกิดมีช่องทางไหนก็ช่วยกระจายกันนิดนึงนะครับ
ครับผมมีแฟนเพจใช่ไหมพี่
อาจ ครับอาจจะเป็นมาว่า
อันนี้ Facebook
ศิลปินท่านใดอาจจะครับท่านใดอาจจะเอ้ยวันนี้อยากมาช่วยร้องขอเชิญเลยได้นะครับหรือว่ากลุ่มไหนที่อยากจะมาร่วมงานกับเราทำให้มัน เป็นที่มันใหญ่ขึ้นขยายก็เชิญได้นะครับเราเปิดกว้างระดับหนึ่ง
ใน Facebook ใช่ไหมดู
Facebook ชื่อ
ใช่ใช่ Facebook ครับ
ในเข้าไปใน Facebook ก็ได้
ศิลปินไม่ทิ้งกัน
ครับหรือไม่ก็ตู่แมคอินทอชก็ได้
ครับผมแล้วก็พี่อ๋อกับพี่ชูมี
ครับ
โซเชียลมีเดียให้แฟนๆนะครับ
ก็แจ้งไปบ้างครับก็ลงใน Facebook เหมือนกันครับเรียบร้อยครับ
ครับผม
ครับ
ครับผมก็ชื่อป๊อกกี้ชู ครับหรือจะเป็นภาษาไทยก็ชูวงชัยมีทั้งเฟซบุ๊กแล้วก็เพจ
ป๊อกกี้ชู
ครับ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณมากๆครับพี่ครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ